สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเนยก็จะพาทุกคนไปผสมเกสรของดอกฟักทองกันนะคะ นี่ก็คือเกสรตัวผู้นั่นเองนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะเนยก็จะพาทุกคนไปดูวิธีการผสมเกสรของตัวผู้กับตัวเมียนะคะ ทุกคนไปดูกันเลยนะคะ นี่นะคะทุกคนนี่ก็จะเป็นลักษณะของเกสรเพศเมียก็จะมีตุ้มกลมๆอยู่ตรงนี้นะคะเขาก็จะบานออกมานะคะ บานออกมาให้เราได้ผสมตรงกลางนี่ค่ะนี่ค่ะทุกคนนี่เขาจะมีตุ้มแบบนี้นะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราก็จะเอาเกสรนะคะ ยัดเข้าไปนี่เดี๋ยวเนยจะทำให้ดูนะ นี่ค่ะ ยัดเข้าไปแบบนี้เลย เราทำแบบนี้เพื่อให้เขามีโอกาสติดลูกมากยิ่งขึ้นนะคะ จากเดิมที่อาศัยแมลง บางทีแมลงก็อาจจะไม่ได้ผล 100% นะคะ นี่ไงเห็นไหมคะนี่มันก็จะมีขุยๆของเกสรตัวผู้นะคะ ไปติดอยู่ที่ยอดเกสรตัวเมียนะคะ ทุกคน ถ้าเราผสมติดเขาก็จะกลายเป็นลูกฟักทองนะคะ แต่ว่าถ้าเราผสมไม่ติดนะคะ เขาก็จะหลุดร่วงแล้วก็ค่อยๆเน่าไปเรื่อยๆ ไม่ติดเป็นลูกฟักทองนะคะ นี่นะคะทุกคนเดี๋ยวเนยก็จะพาทุกคนมาดูตรงนี้นะคะ นี่ก็คือลูกที่เขาไม่ติดนะคะ เขาก็จะเน่าแบบนี้ค่ะ ทุกคนนี่ตรงนี้เน่าอย่างเงี้ยพอเราจับพั่วขึ้นมาแค่นี้เขาก็หลุดแล้วนะคะ หลุดง่ายเนี่ยค่ะ นี่จะเน่าแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็จะมีหนอนอยู่ข้างในด้วย เนี่ย เดี๋ยวเนยจะบีบให้ดูเลยนะ เนี่ยค่ะ นี่ก็คือไม่ติดเน่าแล้วนะคะ นี่เห็นหนอนเลยอะ เนี่ยค่ะ นี่นะคะทุกคนเนยก็จะพาทุกคนมาดูผลที่มันเน่านะคะ นี่ไง ตอนที่เนย เห็นลูกมันแรกๆนะคะ เอ้ยเนยตกใจมากเลยทำไมมันถึงเน่าแบบนี้นะคะ เป็นเพราะว่าเนยนะคะ ปล่อยให้เขาผสมเองตามธรรมชาตินะคะ โดยอาศัยสายลมพัดผ่านเกสรหรือว่าอาศัยแมลงตัวน้อยๆของเรานะคะ ในการผสมเกสร แต่ผลที่ได้คือไม่ติดสักลูกเลยนะคะ และผลที่ได้ก็คือเน่าแบบนี้นั่นเองค่ะทุกคน ผลของเขาเน่าทุกผลเลยนะคะ เนยก็เลยเปลี่ยนวิธีการมาผสมด้วยตัวของเนยเองเลยนะคะ ทุกลูกที่ติดนะคะ เนยผสมด้วยตัวเองหมดเลย การผสมด้วยตัวเองนะคะ จะได้ผลผลิตและเกิดการติดลูกนะคะ เกือบ 100% เลยนะคะ ดีกว่าปล่อยให้เจ้าแมลงต่างๆนะคะ เป็นคนผสมให้เรานะคะ ทุกคนคะถ้าเจอลูกที่ไม่สมบูรณ์นะคะ ทุกคนก็ไม่ต้องตกใจนะคะ เพราะว่าตอนแรกเนยก็ตกใจเหมือนกันนะคะ ว่าทำไมฟักทองของเนยถึงเน่าเยอะมากเลยนะคะ เพราะว่าลูกของเขาไม่สมบูรณ์นั่นเองเขาก็ ผสมไม่ติดเขาก็เลยเน่าไปนะคะ เดี๋ยวเนยจะพามาดูลูกที่สมบูรณ์นะคะ คือลูกที่เราใช้เกสรของตัวผู้ผสมกับเกสรของตัวเมียแล้วติดและให้ได้ผลใหญ่นะคะ ทุกคนนี่ไงเดี๋ยวทุกคนตามมาดูเลยนะคะ นี่ไงทุกคน นี่ผลใหญ่มากนะคะ อันนี้คือลูกที่เนยเอามาผสมนะคะ เอาเกสรของตัวผู้กับตัวเมียมาผสมกัน โดยการที่เนยเนี่ยผสมด้วยตัวเองเลยนะคะ ลูกเขาก็จะติดแบบนี้เลยค่ะ มีโอกาสติดมากกว่าผสมวิธีตามธรรมชาตินะคะ นี่ค่ะทุกคนสวยมากใหญ่มาก นี่ขนาดใหญ่ไม่เต็มที่นะคะ ทุกคนยังใหญ่ขนาดนี้เลยดีใจมากเลยค่ะ ต่อไปนะคะเนยก็จะมาบอกวิธีทำให้ผลของเขาใหญ่นะคะ นั่นก็คือวิธีการตัดยอดนั่นเองนะคะ จะมียอดบางส่วนที่เนยตัดไปแล้วนะคะ เอาไปทำกับข้าว ทำไมถึงตัดยอด เพราะว่าจะทำให้น้ำเลี้ยงนะคะ ไม่ต้องไปเลี้ยงที่ยอดของเขาแล้วมาเลี้ยงที่ลูกของเขาแทนนะคะ ก็จะทำให้ลูกของเขาใหญ่นะคะ ส่วนยอดกับดอกนะคะ บางส่วนที่เราตัดไปก็นำไปประกอบอาหารได้นะคะนำไปทำแกงเลียงนำไปต้มกินนำไปผัดก็อร่อยมากๆเลยนะคะ ทุกคน โอเคค่ะทุกคนวันนี้เนยก็จะขอลาทุกคนไปก่อนนะคะ เนยก็อยากให้ทุกคนนะคะ ปลูกผักสวนครัวปลูกฟักทองนะคะ ไว้ทานเองที่บ้านนะคะ นอกจากจะประหยัดเงินแล้วยังทำให้ปลอดภัย ไร้สารพิษ แล้วก็ไร้สารตกค้างจากสารเคมีต่างๆ เข้าร่างกายของเราด้วยนะคะ ฝากกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้ช่องของเราด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ทุกคนสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย